ปลาซื้อกับข้าว ซื้อพริก ซื้อพริก ซื้อต้นหอม
ไปอะไรยายจำลอง
ไปซื้อพริกซื้อต้นหอม อืม บรรยากาศยามแลงเด้อนี่ เป็นแบบนี้ค่ะ
อันนี้ค่อยเอาอันนี้ สีเหลืองใช่ไหม สีเหลืองสักบ้านเธอสีลูกสาวนะ
เฮ้ยพะโล้นั่นนะเฮ้ย
พะโล้
ตุ๊กตา
สาวไหมคะสาวไหม
ชาว
บอก
เอาเลยเลยตัวนั้นน่ะอันนี้ก็เหลืองคือเดียวบอก
เหลืองคือกันค่ะสาว
เหลืองหมดจ้ะ อ่อนจะไม่น้อย
อันนี้ถุงเท่าไหร่คะ
สิบบาทจ้ะ
เป็นอะไรฮะ
เป็นสามสิบ เจ็ดสิบโอเค เอาปุ๋ยเติม แล้วก็กินปุ๋ยเนาะ
ห้าสิบบาท
กินน้ำชาหนึ่ง
จ้ะ
มักซาลี่กับเพื่อเขาอยากนั่งก็เอาไปเบิ้งบ่อยากแล้วก็ยาซะ
ก็ยากอยู่แล้ว
ต้นหอม ต้นหอม
สาวปานกินทู
แพง
ไปกินมัสลีซะละ
อ่ะ ใส่ถุง แตงก็มี
เนี่ยเอ้ย
ห้าสิบค่ะ
พอดีบอกเออบอก
มักทันอย่าง
จ้าอันนี้ต้มเด้อแล้วก็สาข้าวโพด
จ้ะ
อันนี้มักทันอย่างมักทัน
นี่เด้นี่เฮ้ย
ไม่มี จ้ะ
หวานมากนะ
ปลาทูมาครับ
ปลาทูปลาไข่บ่รู้
อืม
โอ้มักถั่วขี้เหี่ยวเถอะวะ
ไปดีนะ ผมครับโอ้ของยาย
มักถั่วเหี่ยวเนาะ
โถไฟมันแจ้งอยู่บ่
แจ้ง
เอาออกมาให้คนในมักกะทันนะ อืม
เราเห็นยายอัน เราเห็นยายอันด่ากลับรถในโทรศัพท์
เฮ้ย
น่ากลัวน่าหวาด
อืม
ยายก็ได้ น่ากลัวแท้ยายเอ้ยว่า
เขาว่าพิษเขาลงพิษคนมีในด่าเรา
บ่
อืม เขาลงคนพิษ
ชื่อว่าส้มเขียวหวาน
ชิเลอบ่มี
ส้มเขียวหวาน
นี่ได้บ่
เมื่อแต่บอดหานาย อายาสี่ร้อย
มากระทันยี่สิบหรือเปล่า
จ้ะสี่ร้อยห้าสิบ
อืม เอาดีๆได้
เออได้ไปกินดิ
อ่ะ
เอาแล้วบอกเพลิกอ่ะ
มันก็มาแต่เว้นได้เพื่อนมัน
เอาแม่เพื่อน
ฮะ
โอ้ยก็ให้มันเว้นแน่เพื่อนเอ้ย
ยานผีหลอกนะ
แต่เจ้ามันจะคัก
เอาบ่มีบ่มักส้มเขียวหวานคือเห็นประกาศอยู่
มัก ทั่วกระลุดพระแก้วว่อง
ฮะเหี่ยว
บ่คักกระโดดเอาซุมื้อนี่
อืม
บ่
เอายำบุเล่
ไม่
ก็หมักกระตำทั่ว
แม่นอยู่ ยามบ่แรกได้เดี๋ยวนี้ ฟันปลอมหลาย ฟันปลอมเยอะก็เลยย่ำบ่ได้ นะ โอ้ยยังมาชื่อเพิ่นเอาหยังเพิ่น เดี๋ยวไปเอา ให้มันครบ ซะก่อน ยังบอกครบค่ะ ซอยมืดอ่ะ ฮะเสียงอะไรวะ โอ้เสียงน้ำอยู่ตรงนี้โอ้ โอ้เสียงน้ำ น้ำไหลแรงอยู่นะเนี่ย จริงอิหลี พูด มา เสียงน้ำไหลแรง ลงมาจากภูเขานะคะเขาต่อลงมาจากภูเขานะน้ำอันนี้นะ อืม เขาไม่ได้เอามาที่อื่นเด้อ ไปแล้วไปแล้วสามแม่ลูกไปนอนไร่มัน นอนสวนยางถูกอืม ไปแล้ว รถ ขายกับข้าว ดูไอ้แหลมมันเฮ็ดหยังวะ บ้านแม่แหลมเนี่ยนะ แย้มเฮ็ดหยัง แย้ม เฮ็ดหยังวะ นี่โต๊ะสร้างสรรค์ค่ะ นี่นะคือโต๊ะสร้างสรรค์นี่เฮือนเพื่อนก้อยละ เพื่อนแย้มค่ะ อ่านี่ภู ตรงข้ามภูเลย
แล้วก็มือนี่
บ่ได้ไปใช้อยู่ฮืน ทำคลิปอยู่บ้าน ไม่ได้ไปเที่ยวไหน
เที่ยว
เที่ยวไม่ได้เจ็บท้อง
อืม
ไม่ได้ฉลองปีใหม่
เอ้ยไม่ได้ฉลองปีใหม่เลย
เจ็บท้องเจ็บมองนี่เจ็บแห้งแห้ง
บอก
แข็ง
เอาไปหาหมอละ
กินเพลิกไม่ได้ อืด
อืม
กินน้ำก็อืด
เอา ตัวไปหาหมอเลยจ้ะ
หมอก็บอกว่าลำไส้อักเสบ
โอ้โห
อืม มันกินดิบโพดบ่
โอ้ยกินดิบกูมือ
อ้าวหามันอายุแก่แล้วเนาะ
กินดิบกูมือมันแล้วแต่โรคเลย มันเป็นน้ำ
อืม
โรค คนรวยก็แห้งเป็นโรค
เป็นโรคสับจางบ่
คนรวยก็มีแต่เป็น
เป็นยังวะกินข้าวบ่ดีนี่
มะเร็ง เออกินข้าวอิ่มเลยนะ
อมบอนบ่
เอาน้ำ
อืม
ตำกุ้ง
โอ้ ตำกุ้งมาจากสายมันไปช่อนกุ้งบ่ ฮะ
ซื้อ
โอ้ย
มันมีเวลาไปไปตัดหกน้ำมัน
มันใครวะ
มันเจ้าของเฮ็ดน้ำมัน
เอามันราคาเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้
สามบาทแปดสิบ
อู้ แพงกว่าเก้าบาทเนี่ย เนาะ
อันนี้แล้วมันลงนะ
โอ้ยสามบาทสาม
ตะกี้ ตะกี้แห้งสี่บาท สี่บาทเช้า
โอ้ก็ก็ก็ดีกว่าเนาะ
ได้
ก็ยังดีกว่าไหม
นั่นแหละ
เมื่อก่อนตันละบาทยังขายเรือ
เออ แต่ละพันกันยังขาย
อืม หนาวเธอบอกคือดังไฟเทวะเฮ้ย โอ้ แหลมไปที่เลอ
เอาเพื่อเมื่อกินไง
ไม่ได้ชื่ออย่างชื่อพริกชื่อต้นหอมไว้ให้เขา
อ๋อ
หมาน้อยเนาะ
ลองไปเที่ยวบ่วะ
หมาตอนจัน
จะน้อย
บอบรรยากาศบ้านกกอกค่ำๆแรงก็แบบนี้นะคะพี่น้อง อืมภูเหล็กไฟตรงบ้านเลยนี่ อืม
ก็ก็เป็นนั่นแหละบ่คือ
เป็นแนวนี้ละเงียบเหงาเศร้าซึมเนาะเดี๋ยวนี้
ตะกี้เราปีใหม่ก็ม่วนสามัคคีเดียวเดี๋ยวนี้เราโอ้
จะมาคีมันแบ่งคนละฝ่ายแล้วมันก็เลยบอกขามาคีได้
นั่นละ
อ่า
จบประจินจะเพื่อ
เพราะว่าคนคนเดียวคุณคนเดียวเพราะคุณคนเดียว
จบ จบประจินจะเพื่อ
ก็จบแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายด้วย